เพราะว่าทนพิษบาดแผลไม่ไหว นะครับเหตุการณ์นี้เนี่ย จะเป็นอุทาหรณ์ให้กับ จังหวัดอื่นๆที่จะจัดงาน โดยเฉพาะในช่วงนี้เป็นเทศกาลลอยกระทงนะครับก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมีการตรวจเข้มเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธการพกพาอาวุธปืนไม่ว่าจะเข้างานไม่ว่าจะออกงานนะครับต้องตรวจเข้มกันนิดนึงนะครับวัยรุ่นเนี่ยเขาก็เลือดร้อน ผมก็เคยเป็นวัยรุ่นมาก่อนเมื่อก่อนก็นะก็พอตัวเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะฮะจังหวัดสุรินทร์เขามี งานเทศกาลมหัศจรรย์งานช้างจังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะครับ วัยรุ่นซ้อกาวเนี่ยเขาก็เหมารถจากหมู่บ้านแห่เที่ยวงานมหัศจรรย์งานช้างจังหวัดสุรินทร์ประจำปีพ.ศ. 2566 ไปดูใครครับ ไปดูพี่แอดวงคาราบาวเล่นคอนเสิร์ตซึ่งก็จะมี เขาเรียกว่าเพลงต่างๆหรือคอนเสิร์ตเนี่ยอย่างสนุกสนานแล้วก็อาจจะเป็นคอนเสิร์ตรอบสุดท้ายก่อนจะยุบวงของวงคาราบาวก็ได้นะครับ ซึ่งในงานนั้นนะครับ ในคอนเสิร์ตนั้นน่ะก็มีการปะทะกันอยู่ นะครับในช่วงการปะทะนั้นเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถที่ระงับเหตุไว้ได้แต่ในช่วงเวลารอกลับบ้านเนี่ยนะครับมีการรอดักแก้แค้นกันเสียงปืนเสียงระเบิดเนี่ยดังสนั่นลั่นเมืองนะครับต่อมาเนี่ยพบว่าหนุ่มวัย 17 ปีถูกยิง นะครับแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ เหตุการณ์นี้นะครับเกิดเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเวลา 24 นาฬิกาบริเวณงานมหัศจรรย์งานช้างจังหวัดสุรินทร์งานประจำปีพ.ศ. 2566 ในระหว่างการเล่นคอนเสิร์ตของพี่แอดคาราบาวหรือวงคาราบาวในเพลงของ บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากข้าเร็วเกินไปเนี่ยเพลงบัวลอยนี่ผมชอบมากเลยตอนสมัยวัยรุ่นนะครับบัวลอยเจ้าเพื่อนยากร้องเมื่อไหร่ตีกันเมื่อนั้นไม่ว่าจะเป็นเพลงบัวลอยเป็นเพลงสมเด็จพระเจ้าตากสมเพลงอะไรมันๆของพี่แอดเนี่ยนะครับวัยรุ่นก็จะชอบตีกันนะครับก็มีวัยรุ่นอยู่2กลุ่มนะครับตีกันในงานระหว่างการดูคอนเสิร์ตนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับทางเจ้าหน้าที่จึงทำการควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ ในช่วงยกแรกยกสอง แต่พอคอนเสิร์ตจบนี่สิครับท่านผู้ชมครับ ในช่วงที่กลุ่มวัยรุ่นเดินออกมาจากคอนเสิร์ตก็มีวัยรุ่นจากหลายหมู่บ้านหลายอำเภอรวมถึงจังหวัดข้างเคียง มาชมการแสดงคอนเสิร์ตของวงคาราบาว หลังแสดงจบครับ เกิดเสียงระเบิดนะครับเป็นระเบิดคล้ายระเบิดมือและระเบิดปิงปองเนี่ย แล้วก็เสียงปืนเนี่ยดังสนั่นหวั่นไหวเลยตูมตามตูมตามตูมตามนักท่องเที่ยวและแม่ค้าเนี่ยนะครับหนีกันจ้าละวัน นะครับเสียงเนี่ยเจียวจ้าวเจียวจ้าว เต็มไปหมดครับไปฟังเสียงกันครับ
วิ่งมาทำไม พวกมึงวิ่งมาทำไม โอ้ยเดี๋ยวมันโยนก้อนหินมาใส่เราไหมอะ เฮ้ย
ร้านเขา
เฮ้ยร้านเขา เฮ้ยอย่ามาตีในร้านดิเดี๋ยวมันก็เข้ามาในร้าน
เข้ามาเข้ามาครับเข้ามาเข้าไปไม่เกี่ยวเข้ามา
เฮ้ยมันเข้าไปในร้านน่ะ พอแล้วพอแล้ว เฮ้ยพอแล้วเฮ้ย เฮ้ยพอแล้ว
เนี่ยนะครับภาพเหตุการณ์นี้นะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยเสียงแม่ค้าเนี่ยโอ้ยอย่ามาอย่ามาอย่ามาไปทางนู้นไปทางนู้นนะครับ บอกว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยจะวิ่งเข้ามาหาที่ร้านนะเดี๋ยวจะโดนลูกหลงไปด้วยนะครับในจุดที่หนึ่งเนี่ยเป็นบริเวณสำนักงานอุตุถนนคชสารอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์มีกลุ่มวัยรุ่นวิ่งไล่ตีกันพร้อมกับมีเสียงระเบิดคล้ายระเบิดปิงปองและระเบิดมือและเสียงปืนนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเข้าระงับเหตุพบ ผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน3คนและจับกุมตัววัยรุ่นได้1ราย นะครับพกอาวุธปืน ซึ่งพบว่าอาวุธปืนที่พกมาเนี่ยเป็นอาวุธปืนปลอม จึงได้นำตัวส่งไปยังสถานีตำรวจภูธรเมืองสุรินทร์ ในจุดที่2ครับเป็นบริเวณตลาดน้อยลื่นลม ถนนหลักเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ห่างจากงานช้างแฟร์ประมาณ2 กิโลเมตร ได้เกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่นกว่า40คนยืนรอเพื่อนที่เหมารถโดยสารเดินทางมาเที่ยวงานเพื่อจะพากันกลับหมู่บ้านเนี่ย ถูกกลุ่มวัยรุ่นขับขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายมาจำนวน4คัน ขับขี่ผ่านมาและใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดครับยิงใส่กลุ่มวัยรุ่นที่นั่งรอ อยู่ข้างๆรถบรรทุก4ล้อ มีวัยรุ่น1คนครับที่ยืนอยู่ครับด้านหลังรถเนี่ยถูกยิงถึงกับทรุดร่วงลงไปกับพื้นทราบชื่อต่อมาว่านายสุภชัยสายหยดหรือน้องหมอกอายุ17ปี เป็นคนบ้านละกากวยหมู่ที่12ตำบลกาเกาะอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์มีบาดแผลเนี่ยถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิดเข้าที่ใต้ราวนมด้านขวาอาการสาหัสเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยจังหวัดสุรินทร์เนี่ยจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลจังหวัดสุรินทร์และในเวลา 1:50 น.เนี่ยน้องเขาก็เสียชีวิต นะครับด้วย เพราะว่าทนพิษบาดแผลไม่ไหว นะครับเหตุการณ์นี้เนี่ย จะเป็นอุทาหรณ์ให้กับ จังหวัดอื่นๆที่จะจัดงาน โดยเฉพาะในช่วงนี้เป็นเทศกาลลอยกระทงนะครับก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมีการตรวจเข้มเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธการพกพาอาวุธปืนไม่ว่าจะเข้างานไม่ว่าจะออกงานนะครับต้องตรวจเข้มกันนิดนึงนะครับวัยรุ่นเนี่ยเขาก็เลือดร้อน ผมก็เคยเป็นวัยรุ่นมาก่อนเมื่อก่อนก็นะก็พอตัวเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะฮะ อันนี้นะครับก็อยากจะฝากเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลแก้ไข นะครับ
บ้านบ้าน ทีวี
สนับสนุนข่าวโดย